Start Recording อ่ะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ จะมาสอนวิธีการ เปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ เปลี่ยนชื่อไฟล์ ใน คอมพิวเตอร์แบบไฟล์วิดีโอไฟล์รูปภาพ แต่ว่ามันต้องใช้นามสกุล พี เอ็น จี นะครับ รูปภาพเนี่ย ส่วนวิดีโอนี่จะเป็น เอ็ม พี สี่ นะครับ เอ็ม พี สี่ อ่ะ อันนี้ผมจะเปลี่ยนชื่อไฟล์ใน แฟลชไดรฟ์ของผมนะ นี่ครับ ตัวนี้มันผมจะเปลี่ยนชื่อไฟล์นะ คลิกทีนึงให้มันเป็นไฮไลท์นะครับ อ่ะ คลิก คลิกซ้ายอ่ะนะ คลิกซ้าย คลิกซ้าย คลิกซ้ายทีนึงนะครับผม แล้วก็ คลิกขวานะครับ แล้วไปที่ property นะครับ หรือว่า จะกด alternate บวก enter ก็ได้ แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะอ่านว่า property นะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะ h อันนี้ นะครับ หรือไม่ก็ถ้าใครอ่านไม่ออกก็ทำตามผมก็ได้ฮะ กดไปที่รูปรูปประแจตรงนี้ครับ ประแจ อ่ะ หรือว่า property นั่นแหละ แล้วก็ให้เราแก้ไขนะครับ แก้ไขคำที่เราต้องเปลี่ยนได้เลยนะครับ ต้อง แก้ไขคำที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะพูดง่ายๆนะครับผม V เดี๋ยวแป๊บนึง สักครู่นะครับ V D O ไม่รู้พิมพ์ถูกป่ะนะ เอาง่ายๆเลยแล้วกัน สอง Enter V D แล้วจากนั้นกด Enter นะครับ หรือกดโอเคก็ได้ กด Enter ไปครับ หรือจะกดโอเคก็ได้นะ โอเคไป นะครับ อ่ะ ก็จะ ผมสาธิตอีกทีนึงแล้วกัน กดคลิกที่ไฟล์นะครับ กด คราวนี้ผมจะกด อันนี้ผมจะกดแบบ ใช้คีย์ลัดบ้างนะครับ Alternate Enter นะครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาที่เดิม นี่นะครับผม สมมติว่าไฟล์มาตั้งชื่ออย่างนี้อยู่นะครับ เนี่ย ไฟล์มันชื่ออันนี้นะ เอฟอะไรเนี่ย ผมอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ ต้องการจะเปลี่ยนนะครับ ก็กด ก็กดไอ Alternate Enter ก็ได้หรือจะกด Property ก็ได้นะครับใน อ่า อันนี้เราก็เปลี่ยนชื่อไฟล์ได้เลยครับ ผมจะเหลือไว้แค่วิดีโอนะ กด Enter ไปครับ ปั๊บ อ่า เรียบร้อยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ คลิปเราก็ยัง เออ เดี๋ยวแป๊บนึง คลิปเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็จะอัพอย่างนี้ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ กด sub ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ Bukin Gaming นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ